ก็ใหม่ก็จะมา งานบุญกฐินครับแต่วันนี้ก็ไหวตึกกับข้าวมาด้วยครับ แล้วมันก็จะมาวัดปอนดาหวันแต่ตอนนี้เต็มไปด้วยคนทั้งหลาย
ของเราทำไว้แล้วอยู่ในกระเป๋า
ได้เลยใช่ไหม ได้เยอะเลย
ทุกจังหวัดทั้งหมดเลย ผู้ใดใส่สีชมพูกับเบิ้งก้มเบิ้งแล้วกันลูกครับ เออ มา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  เออ พัดลมไม่ไม่ได้พัดลมเราอยู่ทางโน้นหมดผลมาด้วยนะครับ อ่าแล้วก็หลังจากนี้นะครับหลังจากเสร็จพิธีถวายกฐินเราเชิญร่วมรับประทานอาหารที่ห้อง อาคารไม้สักนะครับแล้วก็ท่านไหนติดธุระก็เดินทางกลับได้หลังจากได้บุญได้ศีลได้พรแล้วนะครับ ตอนนี้ขอเส้นจังหวัดบันทึกภาพก่อนแล้วก็เส้นอำเภอเส้นโรงพยาบาลพลสวรรค์นะครับผมผมอยากได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าเวลาภาพออกมาเวลาเราจับ
ลาสิตาปัลลังเกสิตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธา อาคาปะโตปะโมดติสุนาภัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุ
ขออนุญาตแจ้งนะครับจุดนำส่งเงินนะครับจะอยู่ที่กองอำนวยการนะครับท่านใดอยากได้ใบลดหย่อนภาษี
เออรู้จักช่วยงานกันเนาะช่วยกันทำมาหากินเนาะ
เย้
ลักษณะงานนะครับก็แบบนี้ตอนเช้าเรา
เอ้า มีคนอยากเดินเข้ากล้องอ่ะ